S1 ครับอีจิ๋วเดี๋ยวมาลองดูกัน ลมแรงเลยเนี่ย manual ก่อน manual
กูจะแดก
โห โอ้ โหลมแรงว่ะ
โอ้ยไม่เป็นไร มีอะไรก็โทษลมไว้ก่อน
เออต้องลงไว้ก่อนหมุนไปเนี่ย โอ้โห ไอ้เรื่องหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้วงเหลือเกินอ่ะ เวลาออกมาดู ไอเดนสองก่อนนะครับ
แล้วต้องสอง
ไอเดนสอง โอ้ยเดี๋ยวไปไกลหนู มาใกล้ก่อน ไปตรงแดดหน่อย ให้ชัดๆหน่อย เฮ้ย ลมมันดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยอ่ะ
ลาดดีมาก
เออสูงหน่อยตะกี้มันจะถึงดินอยู่แล้วอีกนิดเดียว
สูงไว้สูงไว้ บินมาใส่กล้องเลย กดแต๋วแม่กดแต๋วไหมล่ะ กดไหมล่ะ
เดี๋ยวจะลองปุ่มเลขคิวนะอยู่ไหนวะ
ตุ่มๆอ่ะโอ้ยสวย
กดยังอ่ะ
เอาออกก่อนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มันหาปุ่มไม่เจอ
เอาให้เขาโยกดิ
นิ้วกลางไงนิ้วกลาง
เออ
ข้างหลังอ่ะนิ้วกลาง
ไปโป่งไปกดไปช่วยโยกไป
นี่ปุ่มหาปุ่มไม่เจออะ
เจอยัง
ไหนวะ
นิ้วกลาง
เฮ้ย
ออกไหมน่ะ กดยังอ่ะ
ยัง
พร้อมตีการอยู่
โอ้พอก่อน พอก่อน มองไม่เห็น จิ๋ว โอเค
มารับเลย
landing โอ้ย โอ้ย
วิยูแล้วรับเลย
ไม่ ไหนวะ โอ้ยอยู่ข้างบน
ลองดิลองเลยลองเลย
ลองเลยลองเลยลองเลยไป
ไม่ลมมันแรงรอแป๊บนึงก่อน